สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆกดวิญญาณกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังอะไรเมื่อประมาณสามปีก่อน ไปฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้มาจากเพจของเอ่อข่าวอีจันเนี่ยนะคะ แต่ไปฟังสิ่งที่ชัยพลกับ พ่อแบมพูดชัดๆค่ะ
ซึ่งพ่อแบมก็อาจจะเป็นการจำผิดๆถูกๆอันนี้ไม่ได้ไปต่อว่ากันนะ
ไปบ้านโดเนี่ยประมาณเจ็ดโมงกว่า ไปฉาบปูนครับ ไปทำบ้านให้โด ตอนที่ผมไปบ้านบ้านโดบ้านเล็กนะเขาบอกว่าเขาดูเอ่ยมือถืออยู่ก็ประมาณเจ็ดโมงสี่สิบ
แล้วก็ไม่ได้ไปบอกให้เปลี่ยนเวลาหรือไปข่มขู่ให้เปลี่ยนเวลาให้มันตรงไทม์ไลน์กับผมไม่ใช่ผมแค่ไปเตือนสติเขาไปบอกเขาว่าวันที่เราเจอกันมันเป็นเวลาตอนเช้า
ไอ้พวยตอนที่ยังไม่ได้เป็น ซี อี โอ ยังไม่ได้เป็นตอนนี้คนมากบารมี คนที่เป็นพ่อของไอ้จิตหมุดหงูเนี่ยนะคะ เสียงเวลาพูดเราจำวันที่มันไปออกโหนกระแสได้ไหมคะ มันจะต้องตะเบงแปดหลอด มันจะต้องพูด เสียงก็เป็นอย่างนั้นตลอดเวลา นี่ก็คือโกรธพ่อแบมนั่นแหละ นี่ขนาดไม่ได้ไปขู่นะ เพียงแต่ไปเตือนสติเขา คุณไม่ขู่ ใช้คำว่าไปเตือนสติเขา ว่าพ่อแบมจำเวลาผิด ใครกันแน่ที่จำเวลาผิด นี่คือตอนนั้นในตอนนั้นก่อนหน้าที่ช่วงที่มีข่าวอะไรนี้ใหม่ๆ ตัวตนที่แท้จริงของมันเห็นชัดเจนค่ะ
ตีสามวันนั้นผมจะตัดยางอยู่สวนเดียวคือสวนของตัวเองที่ห้วยประสาน พอตื่นพอตื่นนอนก็ไปตัดยางก็ไปตัดยางวันนั้นคืนคืนนั้นผมมีการเปลี่ยนลิ้นใหม่เปลี่ยนลิ้นยางใหม่ทั้งเปลี่ยนลิ้นทั้งทำร่องยางใหม่ยางสามร้อยกว่ากรีดไม่เสร็จคืนนั้นกรีดยางไม่เสร็จ จะหกโมงนะ พระอาจารย์บุญมาท่านขับรถไถผ่านซึ่งพระอาจารย์บุญมาท่านอยู่สำนักสงฆ์ภูหลวงพอเห็นท่านผ่านสวนปุ๊บวันนั้นกรีดยางไม่เสร็จก็เลยรีบรีบกลับมาบ้านพอมาใส่บาตรเสร็จปุ๊บหลังจากใส่บาตรแล้วผมเข้าไปดูโทรทัศน์ ตอนตอนที่ดูน่ะ ปรากฏว่า มันมีหัวหน้ากล่องน่ะโทรศัพท์เข้ามาตอนประมาณเจ็ดโมงกว่าเขาหยอดข้าว ไม่รู้ว่ามันลงหรือไม่ลง ก็เลยโทรศัพท์มาตามผมให้ไปดูให้หน่อย
ค่ะ ก็เป็นที่ไอ้พวยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของอีจันเนี่ยนะคะ แล้วก็เล่าว่าในเช้าวันที่สิบเอ็ดน่ะ ตัวเองทำอะไรยังไงอยู่ เขาบอกว่าเมื่อคืนตอนตีสามเนี่ยเขาไปกรีดยางสวนที่อยู่ใกล้ๆกันกับเถียงนาของ เอ่อตาชาญนั่นแหละค่ะ ที่อยู่ติดกับของน้าต่ายด้วย ไอ้ ไอ้ตรงที่เขาไปวัด จี พี เอส กันในตอนสายๆนะคะ เขาบอกว่าเขาไปกรีดยางตอนตีสามนะคะแล้วก็กรีดไม่เสร็จประมาณหกโมงเช้า ประมาณหกโมงเช้าก็เห็นว่ามีรถของพระอาจารย์บุญมาเนี่ย เอ่อ ขับรถไถผ่านไป ค่ะพอเห็นว่าพระกำลังจะออกบิณฑบาตไอ้พวยก็เลยรีบกลับมาบ้านเพื่อที่จะใส่ให้ทันใส่บาตรพอใส่บาตรเสร็จไอ้พวยก็บอกว่า ไป นั่งดูทีวีนั่งดูโทรทัศน์แล้วมีโทรศัพท์ดังลูกเอาโทรศัพท์ลูกหรือแฟนก็ไม่รู้นะเอาโทรศัพท์มาให้ เอาโทรศัพท์มาให้ก็เป็นหัวหน้ากล่อง มาคุยปรึกษาขออยากให้ไปดูเครื่องหยอดข้าวให้หน่อย ว่าเออทำให้ไปปรับเครื่องหยอดข้าวให้หน่อย ช่วงนี้ดิฉันตอนปลายดิฉันให้เห็นว่าเขานั่งอยู่ให้เห็นภาพชัดๆไม่ปรับนะคะว่าเขานั่งอยู่ตรงไหนใส่เสื้ออะไรสถานที่เป็นอะไรยังไง เราเห็นนะคะใส่ชุดเหลืองสถานที่เป็นหน้าร้านอะไรสักอย่างหนึ่งที่มูลี่ประตูมูลี่เหล็กมันปิดลงมาตรงนี้ ชัดเจนนะคะ ว่าแต่งตัวอย่างนี้นั่งอยู่ตรงนี้เป็นการสัมภาษณ์ครั้งนี้ ไอ้พวยบอกว่า ใส่บาตรเสร็จไปดูทีวี แฟนหรือลูก จำไม่ได้เอาโทรศัพท์มาให้ว่าหัวหน้ากล่องโทรมา เดี๋ยวไปดูถัดไปค่ะ
เขาโทรศัพท์
เห็นชัดนะคะว่าสถานที่ยังคงเดิมเสื้อผ้าหน้าผมยังแบบเดิมนั่นคือการเป็นการสัมภาษณ์ครั้งเดียวกันนั่นแหละค่ะ ไม่ได้ไปสัมภาษณ์วันอื่นไม่ได้ไปสัมภาษณ์ที่อื่นนะคะนั่งสัมภาษณ์ตอนหนึ่งตอนแรกพูดว่า ใส่บาตรเสร็จมานั่งดูทีวีหัวหน้ากล่องโทรมาแฟนหรือลูกก็ไม่รู้เอาโทรศัพท์มาให้ ยังนั่งสัมภาษณ์อยู่ที่เดิม ตอนนี้เวอร์ชั่นมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะฟังกันต่อค่ะ
มาน่ะน่าจะเป็นลูกชายหรือแฟนผมนี่แหละเป็นคนรับซึ่งผมได้เข้าไปกระตุ้นยางหน้าบ้านก็เลยหยุดการกระตุ้นยาง ครับเราคุยกันอยู่เรายืนคุยกันอยู่ผมไปกระตุ้นยางพ่อแบมก็เลยเข้ามาคุยกับผมว่าแกดีใจนะที่ผมเข้ามากรีดยางสวนเนี้ยปีเนี้ย
ค่ะในการสัมภาษณ์ครั้งเดียวกันที่เดียวกันในช่วงเวลาเดียวกันถัดกันไปนิดหน่อย ไอ้พวยของเราออกอุทานซะแล้วว้ายความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งก็ได้ตอนแรกบอกใส่บาตรแล้วก็ไปนั่งดูโทรทัศน์ หัวหน้ากล่องโทรมา อันนี้กลายเป็นว่า ไปกระตุ้นยางที่สวนยางหน้าบ้าน หัวหน้ากล่องโทรมา เมียหรือลูกรับก็ไม่รู้ มันเป็นคนละที่แล้วนะคะตกลงหัวหน้ากล่องโทรมาคุณอยู่ตรงไหนกันแน่ สังเกตนะคะว่ายังอยู่ในชุดเดิมยังเป็นที่เดิมแต่คำพูดเปลี่ยนไป นี่แล้วเขาบอกว่าความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งก็ได้แต่นี่มันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะอันหนึ่งรับโทรศัพท์ตัวเองนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน อีกอันหนึ่งคือฉันมากระตุ้นยางอยู่ในสวนยาง และมีลูกเอาโทรศัพท์มาให้ ตรงจุดนี้มีส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ทั้งพ่อแบมทั้งไอ้พวยพูดถึงสิ่งที่คุยกันคล้ายคลึงกันก็คือมีการทักทายถามไถ่กันมากรีดยางที่นี่เลยเออดีนะปีนี้กรีดใกล้กันอันนี้เป็นสิ่งที่พูดตรงกันนั่นคือว่ามันมีการคุยกันจริงแน่นอนที่สุดระหว่างพ่อแบมกับไอ้พวย แต่ คุยกันตอนเวลาไหน เจ็ดโมงกว่าตามที่ไอ้พวยพูดหรือเก้าโมงกว่าตามที่พ่อแบมพูดไปฟังกันต่อค่ะ
เมียไอเมียผมตักบาตรวันนั้น
เออใส่บาตรกี่โมง
ก็ประมาณหกโมงกว่าๆไปบ้านโดนี่ประมาณเจ็ดโมงกว่า ไปฉาบปูนครับ ไปทำบ้านให้โด ตอนตอนที่ผมไปบ้านบ้านโดบ้านแล็กนะเขาบอกว่า เขาดูเอ่ยมือถืออยู่ก็ประมาณเจ็ดโมงสี่สิบ
ในตอนนี้สองคนเล่ามีสิ่งหนึ่งที่ตรงกันคือเรื่องตักบาตรนะคะแล้วโดยเฉพาะบ้านเขาเนี่ยอยู่เยื้องๆกันนิดนึงถึงบ้านพ่อแบมจะอยู่ ไกลจากถนนออกไปเวลาจะมารอตักบาตรก็ต้องมายืนรออยู่ริมถนนเยื้องๆกันก็น่าจะพอมองเห็นกันอยู่นะคะว่าเออบ้านนู้นเขาก็ตักบาตรบ้านนี้เขาก็รอตักบาตรกัน ก็คือหกโมงกว่าๆเจ็ดโมง แต่ไอ้พวยบอกว่าตักบาตรแล้วตอนแรกบอกดูทีวีนะตอนหลังบอกไม่ใช่ตักบาตรเสร็จแล้วก็ไปกรีดยางกระตุ้นยางหน้าบ้านแล้วเจอพ่อแบมแต่พ่อแบมตักบาตรแล้วพ่อแบมไปไหน ไปกระตุ้นยางในบ้านตัวเองหรือเปล่าหรือได้ไปเจอกันไม่ค่ะ พ่อแบมบอกว่าตักบาตรเสร็จแล้วเขากับเมียก็ไปบ้านโดไปไปบ้านคนที่เขารับจ้างสร้างบ้านนั่นแหละค่ะเขาไป มีคนจะสร้างบ้านแล้วพ่อแบมเขาก็ทำเกี่ยวกับไอ้พวกอย่างนี้อยู่เป็นช่างอยู่เขาก็ไปรับจ้างที่นั่นเขาไปวันนั้นแล้วปรากฏว่ามันไม่มีงานเหมือนกับน้ำไม่มีน้ำไม่ไหลหรืออะไรยังไงคือทำงานไม่ได้วันนั้นเออเจ้าของงานเจ้าของบ้านก็บอกว่าเออวันนี้ไม่ไม่ทำงานนะวันนี้หยุดหนึ่งวัน เขาถึงได้กลับมา พ่อแบมมีช่วงเวลาว่าไปถึงบ้านโดนั้นประมาณเจ็ดโมงสี่สิบกว่าจะ ไปถึงแล้วกว่าจะกลับมา พ่อแบมบอกว่าตัวเองก็กลับมาประมาณแปดโมงกว่าก็ไปฉีดยาฆ่าหญ้าข้างบน ข้างบนคือสวนยางมันจะยาวไปอย่างนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ข้างบนก็คือตรงตีนเขาตรงที่มัน เริ่มเริ่มขึ้นไปแล้วคำว่าข้างบนมันต้องเป็นตีนเขาที่มันขึ้นไปแล้วล่ะนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของพ่อแบมนะคะในที่ ไอ้พวยบอกว่าเจอกันเจ็ดโมงกว่า ที่หัวหน้ากล่องโทรมาแต่พ่อแบมมีพยานยืนยัน ทั้งคนบ้านโดทั้งเมียทั้งอะไรหลายคนว่าเจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงสี่สิบไปบ้านคนที่ตัวเองรับจ้างทำบ้านให้เขา กว่าจะกลับมาถึงมันจะใช้เวลาอีกช่วงหนึ่ง
ฉีดยาฆ่าหญ้าข้างบน ขึ้นไปทำจำลองเหตุการณ์ให้ตำรวจ ก็คือวัดดูแล้วเป็นชั่วโมงครึ่ง
การจำลองเหตุการณ์เนี่ยวัดและประมาณชั่วโมงครึ่งตรงนี้มีความสำคัญตรงไหนรู้ไหมคะตรงที่ว่าเขา จากบ้านโด เจ็ดสี่สิบ มาถึงบ้าน ก็น่าจะประมาณแปดโมง นะคะ ขาดเรือหรือเลยเกินก็นิดๆหน่อยๆ ไปฉีดยาฆ่าหญ้าหนึ่งชั่วโมงครึ่งบวกเวลาเข้าไปค่ะพอบวกเวลาเข้าไปเราจะเห็นว่าฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จแล้วกลับมานั่งพักที่บ้านและก่อนจะเห็นชัยพลมันจะอยู่ในช่วงเก้าครึ่งเก้าสี่สิบ
ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็ลงมานั่งพักนั่งพักแล้วก็มองไปก็เห็นเขาละ ประมาณสี่สิบกว่าเมตรนี่แหละก็ถามเขา ตะโกน ยืนตะโกนถามกันว่าเออมากรีดยางอะไรอย่างเงี้ยครับทักทายกันครับ
ไม่ผิดคน
ไม่ผิดคนเพราะว่าเขาเขาก็พูดมาด้วยเขาเขาก็ถามผมด้วย
ว่า
ว่าเออ พอแบมไปทำอะไรมาอย่างนี้ผมก็บอกว่าไปฉีดยาฆ่าหญ้าข้างบนครับ
ค่ะตรงนี้เรื่องของช่วงเวลาเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เวลากับสถานที่มันสำคัญตรงจุดนี้พยานพ่อแบมถึงเป็นพยานปากเอกเพราะว่าช่วงเวลาที่เห็นชัยพลตรงนั้นที่บอกว่าเห็นชัยพลตรงนั้นเป็นช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไป ดิฉันจะเรียกว่าเวลาเกิดเหตุ แล้วจุดที่ชัยพลไปปรากฏ โดยที่ตัวเองบอกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ ตัวเองอาบน้ำอยู่นะ จุดเวลาสถานที่ที่ชัยพลปรากฏเนี่ยมันเป็นเวลาเกิดเหตุได้ สถานที่ก่อเหตุได้โดยเฉพาะจุดซ่อนตัวเด็ก อยู่ท้ายสวนยางตรงนั้นโดยเฉพาะก่อนหน้านั้น พ่อแบมเห็นชายปริศนา โดยเฉพาะมียายน้อม เห็นพ่อโอม อยู่แถว พุ่มไผ่ในช่วงเวลาประมาณนั้นด้วย เช่นกัน ตรงนั้น เลยเป็นจุดสำคัญในเรื่องของเวลาแล้วก็ สถานที่การคุยกัน ก็คือเห็นไหมคะถามว่าพ่อแบมมาทำอะไรอะไรยังไงมีการคุยกันตรงนี้ มีความคล้ายคลึงกันเรื่องการพูดคุยกันบอกตรงกัน มีการบอกตรงกันอยู่นะคะเดี๋ยวไปฟังในส่วนของไอ้พวยเวลาพูดพ่อ พ่อแบมบอกว่ามันถามว่าพ่อแบมมาทำอะไร อืมมันเป็นสวนยางเขาต้องไปถามเขาหรือว่ามาทำอะไรหรือไปทำอะไรมา ต้องอยากรู้ด้วยหรือว่าไปทำอะไรมา เดี๋ยวไปฟังในส่วนของไอ้พวยอีกทีหนึ่งค่ะ
กระตุ้นยางเนี่ยแล้วเขาเดินเข้ามา
เขาเขาให้ลุงมากระตุ้นกระตุ้นตอนทุกวันเลยเหรอ
ถ้าเป็นการเปิดหน้ายางใหม่เราจะกระตุ้นหน้ายางใหม่ครับสามสามวันติด
สามวันติด
ครับสามมีดอ่ะ
วันนั้นเป็นวันที่เท่าไหร่
ฮะ
วันนั้นวันที่เท่าไหร่ครั้งที่เท่าไหร่
น่าจะเป็นครั้งที่สาม
ครั้งที่สาม
ครับวันที่วันที่วันที่สามที่ผมกระตุ้นเพราะว่ากระตุ้นแล้วจะพักคืนหนึ่ง
อืม
แล้ววันที่สี่ก็จะเอาน้ำยางคือกรีดตอนกลางคืน
ครับ
แต่นายวัชรินทร์น่ะเขาเดินมาจากนี่เขาเดินมาจากหน้าบ้านเขาเนี่ยเดินมาหาผม ซึ่งพ่อแบมก็อาจจะเป็นการ จำผิดผิดถูกถูก อันนี้ไม่ได้ไปต่อว่ากันนะแล้วก็ไม่ได้ไปบอกให้เปลี่ยนเวลาหรือไปข่มขู่ให้เปลี่ยนเวลาให้มันตรงไทม์ไลน์กับผมไม่ใช่ผมแค่ไปเตือนสติเขาไปบอกเขาว่าวันที่เราเจอกันมันเป็นเวลาตอนเช้าซึ่งผมไปกระตุ้นยางสวนหมอหงหน้าบ้าน
ตรงนี้น่าสนใจนะคะ นายวัชรินทร์เนี่ยเขาเดินมาจากนี่ก็ชี้ไปที่บ้านคือเดินมาจากบ้านแล้วเดินมาหาผม ก็แปลกว่าถ้าเห็นเขาเดินมาจากบ้านมาหาผมเนี่ยต้องถามเขาหรือว่ามาทำอะไรมันเป็นสวนยางของเขาเป็นสวนยางที่คือใกล้ๆกันจะติดกันเป็นแดนติดกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาเดินมาจากบ้านมาหาผมตรงนี้มันตรงกันเพราะว่าพ่อแบมก็ให้การว่าตัวเองมานั่งพักอยู่ที่บ้านแล้วเห็นไอ้พวยก็เลยเดินออกไป ทีนี้ถ้าฟังให้ดีไอ้พวยไม่ได้เพิ่งมากระตุ้นยาง ที่นั่นเป็นวันแรกนะคะมันบอกว่ามาเป็นวันที่สามเป็นไปได้ไหมว่ามาวันแรกไม่เจอใครเลยในช่วงเวลาเนี้ยไม่เจอใครละมาวันที่สองก็ไม่เจอใครอีกเหมือนกัน แต่พอมาวันที่สามแล้วมาเจอก็เลยแปลกใจ แล้วยิ่งแปลกใจว่าเฮ้ย คือเขาไม่น่าจะมาเจอเรานี่หว่าปกติเขาไม่น่าจะอยู่มันน่าจะปลอดคนแล้วก็เลยตกอกตกใจมาถามว่าเออมาทำอะไรอะไรยังไงเพราะปกติอาจจะเป็นช่วงเวลาที่มาแล้วไม่เคยเจอคือรู้มาก่อนว่าช่วงเวลานั้นปลอดคนไม่มีใครอยู่หรอกบ้านเนี้ยจะไปตรงนู้นตรงนี้อะไรงี้กัน แต่นี่ดันมาเจอถึงได้ออกอาการตกใจว่าเห็นอะไรไหม มาทำอะไรเหรอเห็นอะไรไหม ไปฉีดยาฆ่าหญ้าข้างบนมาเหรอเห็นอะไรหรือเปล่า มันมีอาการตกใจแต่ตอนนั้นไอ้เรื่องนี้ยังไม่มีใครเล่านะคะเพราะแบมเพิ่งมาเล่าหลังจากที่ขึ้นศาลไปเรียบร้อยนานแล้วนี่นะคะถึงได้รู้กันว่ามันมีอาการตกใจด้วยอะไรหลายๆอย่างมันร้อยเรียงมาให้ เชื่อได้ว่า พ่อแบมได้เจอไอ้โพยจริงๆในเวลา เก้าโมงกว่าๆ
ก็เลยกลับมาที่บ้านเนี่ยพอกลับมาถึงบ้านเนี่ย ผมก็เข้าไปผ่านไปหน้าหน้าโทรทัศน์ก็ดูข่าวดูข่าวอีกแหละผมก็กลับมาดูข่าวเพราะข่าวแปดโมงมันยังไม่จบ
แล้วพี่ทำอะไรนะ โทรศัพท์
ให้แฟนผมบอกให้แฟนผมโทรศัพท์ไป หาแม่น้องชมพู่
อืม
นัดกันออกไปจับ จี พี เอส สวนมัน ชวนกันออกไปจับ จี พี เอส ซึ่งเวลานั้นก็น่าจะประมาณแปดโมงสิบสี่นาทีที่ผมดูดูโทรทัศน์นะนะ
ดิฉันเคยสงสัยว่าทำไมได้ยินคุณพุทธว่าเขาไปจับ จี พี เอส สวนมันกันมันมาจากไหนทำไมคุณพุทธมั่วขนาดนี้ว่าข่าวมั่วได้ยังไงปรากฏว่ามาจากปากไอ้พวยเองค่ะ ว่าไปจับ จี พี เอส สวนมันไอ้สันขวาน มึงที่โกหกจนไม่ได้นึกอะไรเลยเหรอไม่มีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สวนมันครับสวนยางครับ มึงมีสวนมันอยู่เหรอ มึงเป็นอะไรของมึง เห็นไหมคะเห็นความโกหกจนแบบนั่งพูดเล่าชิวๆเหมือนไม่มีอาการโกหกบอกไปจับ จี พี เอส สวนมันก็ไปจับสวนแล้วก็ยังเน้นสวนมันอีกมันไม่ใช่สวนมันค่ะ นี่แหละค่ะ นี่แหละพิรุธหลายๆอย่างมันนั่งเล่าเรื่องแบบ เหมือนไม่ได้โกหกเลยนะเล่าไปคล่องปากเลยไปจับ จี พี เอส สวนมัน เรื่องเพิ่งมาบางอ้อว่าอ้าวเออออกจากปากมันเองนี่หว่าว่ามันไปจับ จี พี เอส สวนมันมึงบ้าหรือเปล่ามึงไปจับ จี พี เอส สวนยางไม่ใช่สวนมัน
ตอนที่เราคำนวณพื้นที่เสร็จปุ๊บก็มานั่งกับแม่น้องชมพู่ กับแฟนผมคือป้าแตนช่วงจังหวะนั้นน่ะมันมีลุงเมฆกับป้าถอนเนี่ยแกขี่ซาเล้งผ่านซึ่งผมก็ได้ตะโกนเรียกป้าถอนกับลุงเมฆเข้ามาคุยกัน ซึ่งผมก็ได้ชวนป้าถอนกับลุงเมฆ ไปส่งครูบารัตกับผมไหมไปส่งพระน่ะที่อำเภอหนองสูงใช่ใช่ที่มีนัดกันตอนสิบโมงน่ะ
อ๋อที่มีนัดกัน
พอหลังจากคำนวณเสร็จปุ๊บคุยกับป้าถอนคุยนี่เสร็จปุ๊บผมก็เลยไปหยอดน้ำกรดสวนยางพาราผมที่ผมกรีด
ยังมีเวลาเหลืออีก
ค้างไว้ตอนกลางคืนใช่แม่น้องชมพู่เขาก็กรีดยางเขาก็หยอดของเขา ซึ่งจังหวะนั้นแฟนผมบอกว่า เขาดูนาฬิกาน่ะเก้าโมงยี่สิบสองตอนที่ผมขับรถออกมาน่ะ
ตอนนี้เวลา เก้าโมงยี่สิบสอง เป็นเวลาเจ้าปัญหาจริงๆค่ะ เพราะในบางเวอร์ชั่นจะบอกว่าหยอดน้ำกรดแล้วเมียก็ดูเวลาแล้วก็บอกนี่ เก้าโมงยี่สิบสอง แล้วเราจะต้องไปรับพระไปกันเถอะ บางเวอร์ชั่นก็บอกว่า เก้าโมงยี่สิบสอง เป็นเวลาที่มาถึงบ้าน บางเวอร์ชั่นเวอร์ชั่นนี้บอกว่า เก้าโมงยี่สิบสอง ก็คือไม่ได้มีการเรียกตอน เก้าโมงยี่สิบสอง นะคะ คือบอกว่าเออกลับกลับกันเถอะไปเตรียมตัวรับพระขี่รถออกมาแล้วดูเวลาเป็น เก้าโมงยี่สิบสอง ขี่รถออกมาแล้วดูเวลาดูเวลาตอนนั้นตอนไหนอะ ขี่รถถึงไหนอะถึงบ้านถึงหน้าบ้านหรือเปล่าตกลง เก้าโมงยี่สิบสอง คือเวลาอะไรกันแน่ แปลกไหมคะ นี่แหละค่ะถ้าเราฟังในเรื่องของเวอร์ชั่นสองคนชนกันเจอกันจริงครับ คนหนึ่งบอกผมเจอเจ็ดโมงครึ่งอีกคนหนึ่งบอกไม่ใช่ครับเก้าโมงกว่า ในขณะที่คนที่บอกว่าเจ็ดโมงครึ่งไม่มีพยานยืนยันเลย แต่คนเก้าโมงกว่าเขาบอกว่า เขามีพยานยืนยันว่าในเวลาเจ็ดโมงกว่าที่อีกคนนึงบอกว่าเจอผมผมไม่ได้อยู่ในสวนยางนะคะผมมีพยานถึง สามสี่ คน ที่บอกได้ว่าผมอยู่ที่ไหน ระหว่างคำให้การของสองคนเนี่ย ศาลจะเชื่อใครคะ